ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากมายนะครับผมเราก็จะเข้ามาทำการเล่นนะครับผมในส่วนของสกิลพิเศษกันดีกว่านะครับผมในคลิปนี้ นะครับผมมานะครับในคลิปนี้เราไม่เข้ามาทำการรีวิว Ranger เราก็ไม่เข้ามาทำการเล่นอะไรมากมายนะครับแค่เข้ามาทำการเล่นสกิลพิเศษกันดีกว่านะครับผมเพื่อก้าวเข้าสู่เลเวล Ultra Master 72 ของผมเนาะซึ่งตอนนี้นะครับผมเลเวลของผมอยู่ที่เลเวล Ultra Master 71 แล้วนะครับผมอีกไม่นานนะครับผมก็ ใกล้จะก้าวเข้าสู่ Ultra Master 72 แล้วนะครับผมเลยอยากทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมเพื่อก้าวไป Ultra Master 72 พร้อมกับเพื่อนๆกันดีกว่านะครับผมมานะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้นะครับผมผู้เล่นเกม Line Rangers แต่ละคนนะครับเพื่อนๆแต่ละคนนะครับเลเวลอะไรกันบ้างแล้วนะครับผมมานะครับผมก็ ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับว่าแต่ละคนนะครับเพื่อนๆเลเวลเท่าไหร่กันแล้วเนาะแต่ละคนนะครับซึ่งผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนมีเคล็ดลับในการเล่นนะครับผมอะไรกันบ้างนะครับผมก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยแล้วกันนะครับมาแบบประสบการณ์ความรู้กันดีกว่านะครับผมในคลิปนี้ก็ผมในเกม Line Rangers นะเรายินดีนะผมที่จะเปิดช่องทาง Line Rangers ของผมนะครับไปสื่อการนะครับผมในการเผยแพร่นะครับผมเคล็ดลับนะครับผมในการเล่นเกม Line Rangers นะครับผม นี่ผมเราก็เข้ามาทำการเล่นไปเรื่อยๆผมเพราะว่าอีกไม่นานนะครับก็จะก้าวเข้าสู่ Ultra Master 72 ซึ่งถือว่าเป็นเลขสวยมากๆเลยนะครับ72นะเป็นเลขสวยมากนะครับ นี่ครับผมก็ช่วงนี้อย่างที่บอกไปเลยนะครับมีสถานการณ์โควิดมีเยอะแยะมากมายเลยครับผมเราไปไหนมาไหนไม่ได้เลยนะครับผมเราก็ได้แค่ อยู่บ้านอัดคลิป cast เกมแค่นี้แหละครับนะครับเพื่อแบบปรับความรู้เนาะเราก็จะมาก้าวเข้าสู่เลเวล Ultra Master 72 กันนะครับซึ่ง จากการที่ผมเล่นเกม Line Rangers มานะครับผมก็อยากแบบปรับความรู้นะครับผมเกี่ยวกับเกม Line Rangers เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมก็ไกด์ผมได้เข้ามาทำการเล่นเกม Line Rangers นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกม Line Rangers ไปอีกหนึ่งเกมเลยนะครับผมแนว RPG นะครับผมที่มีความน่าเล่นนะเพราะว่า character นะครับผมแล้วก็ตัวละครต่างๆของเกม Line Rangers นะมาดูน่ารักดีใช่ไหมครับส่วนเคล็ดลับที่ผมอยากเข้ามาเผยแพร่ในคลิปนี้นะครับก็คือว่า ผมแนะนำนะครับว่าเพื่อนๆแต่ละคนนะครับเข้ามาศึกษาให้ดีก่อนนะครับในส่วนของความสามารถนะครับว่า Ranger นี้เป็น Ranger สายความว่องไวหรือเปล่าครับหรือว่าเป็น Ranger สายพลังหรือว่าเป็น Ranger สายไหวพริบนะครับซึ่ง Ranger แต่ละสายนะครับก็จะมี ความสามารถนะผมที่เน้นไป support ได้ก็อย่างเช่น Ranger สายพลังนะครับก็มีความสามารถเป็นหลักเลยนะครับ คือปกป้อง Ranger หรือว่าเพื่อนในทีมนั่นเองนะครับ พอมา Ranger สายไหวพริบนะครับ ผมก็จะช่วยเน้นนะครับผมในส่วนของ skill นะครับที่มีความสามารถมากกว่า Ranger สายพลังแล้วก็มีความสามารถมากกว่า Ranger สายความว่องไวหรือว่าสาย carry นั่นเองนะครับถ้าเป็น Ranger สายไหวพริบ skill จะดีมากนะครับ และถ้าหากเป็น Ranger สาย carry นะครับผมหรือว่า Ranger สายความว่องไวนะครับผมก็จะมีอาการกิ critical หรือว่าการ damage นะครับผม damage ไม่เกี่ยวกับ skill นะครับ damage ค่อนข้างดีกว่า Ranger สายไหวพริบแล้วก็ดีกว่า Ranger สายพลังแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับว่า Ranger นะครับผมทั้ง3ชนิดนะครับผมทั้ง3สายนะครับ ก็จะมีความสามารถที่ ต่างกันออกไปนะครับผมแล้วแต่ว่าแต่ละคนชอบเป็นคันไหนนะครับ แบบผมนะครับผมในทีมผมก็จะประกอบไปด้วย พวก Ranger นะครับผมสาย carry นะครับประมาณ3 Ranger นะครับ Ranger สายไหวพริบนะครับผมประมาณ3 Ranger นะครับผมมานะครับ แล้วก็ Ranger สายพลังเอามาปล่อยประมาณ2 Ranger นะครับผมส่วนอีกที่เหลือนะครับอีก2 Ranger นะครับผมก็เอาเข้ามาปนๆกันไว้แล้วกันนะครับผมเราไม่จำเป็นก็เน้นอะไรมากมายเช่น Ranger สายพลังผมก็จะมี Ranger นี้นะครับเป็น Ranger เนี่ยแล้วก็ Ranger มูนนะครับขอให้ผมเป็น Ranger มูนถูกแล้วครับผมเป็น Ranger มูนนะครับสอง Ranger นี้จะเป็น Ranger สายพลังนะครับผมในทีมผมนะครับมานะครับ แล้วก็พวก Ranger สาย carry หรือว่า Ranger สายที่ผมเอามาเน้น damage นะครับผม damage ในการโจมตีปกตินะครับ ก็จะไปพวก Ranger นี่ผม Ranger บาวนะครับแล้วก็จะมี Ranger โคนี่แซมเปนะครับผมแล้วก็ จะมี Ranger นี่ผมมี Ranger โคนี่อันนี้นะครับผมส่วน Ranger พวกนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็น Ranger สายไหวพริบหรือว่า Ranger สาย buff ที่ผมเอาเข้ามาปนๆกันไว้นะในทีมผมเพื่อให้มีความหลากหลายกันมากขึ้นนะครับผมเพราะว่า Ranger สายพลังก็มีความสำคัญมากๆบางคนบอกว่าผมมี Ranger สายพลังแต่ไม่เอามาใช้ในทีมไหมก็ได้นะครับผมได้เหมือนกันนะแล้วแต่เลยนะครับผมกับว่าคุณมีโอกาสแพ้แน่นอนครับเพราะคุณ Ranger คุณ สายนะครับจะมีความสามารถเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าหากคุณขาด Ranger สายใดสายหนึ่งไปนะครับ ก็มีโอกาสที่ทำให้ทีมคุณนั้นแพ้ได้นะครับผมในส่วนนี้นะครับ มีดาวเคราะห์เลโอนามาพอดีเลยครับ มาตีดาวเคราะห์เลโอนาหน่อยดีกว่าครับ ก็สำหรับพวกสเกตพิเศษเหล่านี้นะครับ ผมสังเกตได้เลยนะครับ ว่าดาวเคราะห์เลโอนานะครับ ก็จะมีเวลาสุ่มในการเปิดนะครับ ซึ่งเราไม่รู้เลยนะครับว่าเขาจะเปิดเวลากี่โมงอะไรยังไงนะ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ผมเวลาประมาณ4โมงนะครับ ดาวเคราะห์เลโอนาก็เปิดซึ่งดาวเคราะห์เลโอนานะครับ จะสุ่มเปิดเพียงแค่ชั่วโมงเดียว4โมงถึง5โมงนะครับ แล้วก็จะมีช่วงเช้าด้วยนะครับ ประมาณ6โมงถึง7โมงเช้านะครับอะไรประมาณนี้นะครับ จะมีสุ่มเปิดนะครับ2ครั้งนะครับต่อ1วันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เห็นไหมครับว่า Ranger ของผมนี่กับละ Ranger นะครับก็ถือว่าเป็น Ranger ที่ดี นะครับผมเพราะว่าเรามีการคัดสรรนะครับผมไม่ใช่เลือก Ranger มามั่วๆนะครับผมมีการคัดสรรแล้วก็คัดเลือก Ranger มานะครับซึ่งตอนนี้นะครับผม เลเวล Ultra Marker 71ผม 94% แล้วนะครับอีกนิดเดียวนะครับผมมาอีกแค่นิดเดียวเองนะครับมาผมมาครับเก็บกันต่อครับผมอีกนิดเดียวเองนะครับเราจะก้าวเข้าสู่ Ultra Marker 72 แล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากๆนะครับผมที่เราจะได้ก้าวเข้าสู่ Ultra 72 นะครับ นี่ครับผมก็ค่อยๆปล่อย Ranger ไปนะครับผมในส่วนของสเกิร์ตพิเศษผมบอกได้เลยนะครับว่ามันเล่นง่ายมากเลยนะครับแต่ละคนไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับว่ากลัวแพ้หรืออะไรนะเพราะว่าเวลาคุณเล่นนะครับผมคุณไม่แพ้แน่นอนครับเพราะมันเล่นง่ายมาก นะครับผมแบบนี้นะครับผมได้ลูกแก้ว Ranger มาแล้วครับผมนี่ลูกแก้ว Ranger เรามีเยอะนะได้มาเยอะเหมือนกันนะครับในส่วนของลูกแก้ว Ranger เนี่ยครับ ปุ๊บ ได้มาก็สะสมไว้นะครับผมเพราะในอนาคตข้างหน้านะครับเราไม่รู้เลยนะครับว่าลูกแก้ว Ranger นะครับผมจะมีความสามารถอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือมีความสามารถที่แอบแฝงเข้ามาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ นี่ผมเราปล่อยได้เราก็ปล่อยไปผมนี่ ค่อยๆปล่อยค่อยๆโจมตีไปนะครับ damage ไปผมสบายๆครับ ชนะแล้วครับผมเห็นไหมครับว่ามันเล่นไม่ยากนะครับผมสบายๆเลยนะครับผมในส่วนของสเกิร์ตพิเศษนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญคองยักษ์แล้วก็จะมีสเกิร์ตดาวเคราะห์ลีโอนาเข้ามาด้วยนะครับผมในตอนนี้ถือว่าเป็นส่วนพิเศษเข้ามานะมาดาวเคราะห์ลีโอนากันหน่อยดีกว่าครับเพื่อจะได้ก้าวสู่ Ultra Marker 72 ซึ่งถ้าหากเราก้าวเข้าสู่ Ultra Marker 72 ได้เมื่อไหร่เราก็จะทำการจบคลิปนี้เลยนะครับผมว่าคลิปนี้เป้าหมายเราแค่ขึ้น Ultra 72 นะครับซึ่งอีกแค่นิดเดียวนะครับผมเราก็สามารถขึ้นได้แล้วนะครับก็ อย่างที่บอกไปเลยนะครับผมว่าคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆแต่ละคนนะครับก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์นะครับผมเข้ามาแบ่งปันประสบการณ์กันได้นะครับผมเกี่ยวกับเกม LINE Rangers เนาะเพราะว่าผมมั่นใจครับว่าหลายๆคนนะครับผมก็อาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับผมที่จะบอกนะครับผมพูดคุยกันนะครับผมเกี่ยวกับเกม LINE Rangers นะครับผมก็เปิดโอกาสนะครับให้เพื่อนๆแต่ละคนนะครับมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าก่อนที่คุณจะเข้ามาคอมเมนต์นะครับผมขอให้คุณนะครับช่วยเข้ามาทำการกดไลค์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับผมช่วยเข้ามาทำการกดไลค์หน่อยละกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะไม่ใช่ว่าคุณเข้ามาคอมเมนต์แล้วคุณไม่กดไลค์ให้ผมนะครับคุณก็คอมเมนต์ด้วยแล้วก็กดไลค์ด้วยละกันนะครับผม นี่ผมก็ damage ไปเรื่อยๆครับผมสบายๆเลยนะครับผมช่วงนี้คือมีโควิดขึ้นมาทำให้ผมมีเวลาอยู่บ้านนะครับผมพักผ่อนมากขึ้นแล้วก็ได้มีโอกาสได้มารีวิว Ranger มากขึ้นด้วยสังเกตได้เลยนะครับส่วน 2-3 วันมานี้นะครับผมเราลงคลิป Ranger ถี่ขึ้นมาบ่อยขึ้นมาใช่ไหมครับนะครับเป็นเพราะว่าผลจากโควิดด้วยนะครับผมก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ นี่ครับผมปุ๊บเอาก้า71เลย 95% แล้วนะครับผมมาครับมาเพื่อให้รีบขึ้นมาหน่อยละกันเราเข้ามาเล่นคางน้ำแข็งเลยละกันนะครับผมเพราะว่าสเกลเหล่านี้จะช่วยทำให้เลเวลเรานะขึ้นไวขึ้นนะครับผมมาครับเอาเพื่อนในกิลมาช่วยหน่อยละกัน นะครับมาผมเพื่อนในกิลเราเลเวลเอาก้า30แล้วนะครับเนี่ยนี่เลเวลเอาก้า30แล้วนะ ผมมีแชมเปญด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาผมมาใช้เลยดีกว่าครับก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเข้ากิลผมนะครับก็สามารถขอเข้ากิลมาได้เลยนะครับ นี่ผมก็ damage ก็ damage ไปเลยนะครับนี่ เราจะมี Ranger นะครับผมหลักๆผมเลยนะครับอย่างที่เห็นกันเลยนะครับจะมี Ranger บาว Ranger มูนะครับ Ranger โคนี่นะครับ Ranger แซลลี่นะครับผมนี่นะครับแล้วก็ Ranger หุ่นยัดนะครับมีแซลลี่มีโคนี่นะครับมีมายัสนะครับผมมีบอสแล้วก็มีโคนี่สังเกตได้เลยนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วผมจะเน้นไปคาริใช้ Ranger นะครับผมขอ Ranger ค่ายลายไปหลัดเลยนะครับแล้วก็ Ranger collabo ใช้แค่ 1-2 Ranger ในทีมเท่านั้นนะครับผมเพราะเราไม่เน้น Ranger พวก collabo นะครับผมเราเน้นพวก Ranger ของค่ายลายดีกว่านะครับ ปุ๊บ ตอนนี้นะครับผมเลเวลก็ยังไม่ขึ้นสักทีนะครับผมจะอยู่แค่เลเวลอัลก้ามาร์เกอร์72นะครับผมขอไปผมจะอยู่แค่เลเวลอัลก้ามาร์เกอร์71อยู่นะครับ 95% ปุ๊บ ปล่อยไปผมค่อยๆตีเรื่อยๆนะครับผมสบายๆครับ คือเวลาเราตี PVP นะครับผมหรือว่าตีสเกิร์ตพิเศษหรือสเกิร์ตหลักนะครับผมเราอย่าไปซีเรียสแล้วเราก็อย่าไปเครียดกับมันนะครับผมให้เราคิดว่าสนุกไปกับมันด้วยนะครับผมเวลาเราเล่นเราแต่ก็สบายใจนะครับไม่ก็แบบกลัวแพ้อะไรนะครับผมไปผมนี่นะครับปล่อยอิสระครับผมแพ้ก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับผมเพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเกมนี้เราได้ชนะหรือว่าเกมนี้เราเล่นแพ้นะครับ นี่ครับผมโหเลเวลไม่ขึ้นเลยนะครับตอนนี้นะครับผม ขึ้นยากเหมือนกันนะ เนี่ย โอเคครับผมวันนี้เอาก้ามาเกิล71 95% เท่าเดิมเลยนะครับไม่มีเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆผมเลเวลนะครับผมก็พวกเลเวลออก้ามาเกอร์แบบนี้นะครับผมมันจะขึ้นยากเป็นธรรมดานะครับแต่ว่าขาดเพื่อนๆนะครับผมแค่เลเวลแบบ master หรือว่าเลเวลแบบธรรมดาหรือว่า super master นะครับผมยังมีโอกาสขึ้นได้ง่ายกว่าผมนะอาจจะเล่นแค่สักเกิดนี้สักเกิดเดียวขึ้นเลเวลหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมนะครับการแบบผมนี่เลเวลมันค่อนข้างเยอะนะครับผมในการเก็บ EXP นะครับก็เลยจะต้องใช้เวลาในการเล่นพอสมควรนะครับ นี่ครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆครับ ตีไปเรื่อยๆผมสบายๆผมเนี่ยนะครับ นี่โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับผมป้อมก็ได้แตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับอีกแค่นิดเดียวนะครับ เราก็จะครึ่งได้แล้วนะครับ มาครับผมมาครับ เอาเป็นดาวคอริโอนาด้วยดีกว่าครับมาอีกสักรอบหนึ่งครับผมมาครับช่วงนี้นะครับผมเราเลือกได้คุสเตทเลยนะครับแนะนำว่าใน stage พิเศษนะครับให้คุณเลือกคุสเตทเลยก็ยิ่งดีเลยนะครับสำหรับใครที่แบบอยากสะสมเหรียญเยอะๆหรือว่าอยากจะมี EXP level up ไวๆนะครับผม stage พิเศษไปหนึ่ง stage เลยนะครับยอดนิยมมากๆเลยนะครับผมในการ up level แล้วก็ ในการเก็บเหรียญในการหาวัตถุดิบอัพ Ranger นะครับผมเป็น stage ชั้นดีเลยก็ว่าได้นะครับผมในส่วนของ stage พิเศษ นะครับผมก็แนะนำให้เพื่อนแต่ละคนนะครับ เข้ามาทำการเล่น stage พิเศษกันได้นะครับผมนี่ คลิปนี้ก็เข้ามาแบบปังความรู้นะครับผมมาสาระความรู้ดีๆอยู่ในคลิปนี้นะครับผมก็คลิปนี้เราแบบปังความรู้ไปประมาณ 40% แล้วก็ไร้สาระ 60% นะครับผมแต่ว่าก็มีความรู้สอดแทรกเนาะในบางช่วงแล้วก็บางตอนของผมนะครับ มาผมโอเคผมมาครับสักไก่5ต่อเลยครับผมมาครับ ก็ผมว่าคลิปนี้เราอีกแค่ประมาณ2นาทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็จบคลิปแล้วนะครับผมก็เลเวลยังไม่ขึ้นเอากามาก็72ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ใกล้แล้วล่ะครับ เห็นไหมครับว่าเลเวลนะครับผมมาขึ้นยากนะครับบางคนจะคิดว่ามาขึ้นง่ายทำไมผมเลเวลแค่เอากามาเจอ71เองครับพี่เล่นมา4ปีแล้วนะใช่ผมเล่นมา4ปีครับ แต่ว่ามันขึ้นยากนะครับผมในส่วนของเลเวลครับ ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมพวกแบบเลเวล Legendary เนี่ยมันขึ้นไปแค่ไหนนะ ใช่ไหมครับเพิ่มมาได้ไม่ถึงเดือนเลยนะครับ บางคนนี่ Legendary 10 กว่าแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันขึ้นไปแค่ไหนนะครับผมสุดยอดมากๆเลยนะครับผมยอมรับเลย ผมจะอยู่แค่ Ultra Master เองนะครับ พี่เขานี่เฮียเขาเนี่ยไปเลเวล Legendary แล้วครับผม เนี่ยผม Legendary นะครับผมก็มีเพื่อนที่เป็น Legendary อยู่ในทีมผมนะ นี่ผมเพื่อนที่เป็น Legendary เนี่ยไหมบางคนเลเวล Legendary 22แล้วครับผมโอ้โหคือแบบในทีมผมเดียวนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้นะครับผมเลเวลสูงสุดของเขาอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่กันแล้วนะทีมผมเป็นเดียวก็ Legendary 22แล้วล่ะครับ เพื่อนในไลน์ผมนะครับ นี่ผมก็ damage ไปเลยนะครับผมนี่เวลาผมมานะครับผมก็ใส่ buff barrier เข้ามาช่วยเสริมครับนะนี่ครับผมก็มี buff barrier เข้ามาช่วยแล้วก็ปล่อย Ranger ออกไปโจมตี damage ป้อมนะครับผม น่าจะไหวอยู่นะเห็นไหมครับ นี่ค่อยๆตีไปผมบางคนกลัวว่าจะแพ้นะครับผมก็สามารถใช้ item เสริมเข้ามาช่วยได้แบบผมนะครับมี barrier ช่วยแล้วก็ใช้น้ำแข็งเข้ามาช่วยด้วยแล้วกันนะครับผมก็ ดีกว่าเราแบบแพ้นะครับผมถ้าเราแพ้นะครับมันจะไม่คุ้มเพราะเราจะก็เสีย ruby ในการที่จะยื้อเกมต่อใช่ไหมครับพอ ruby ในเกม Line Ranger ก็หาค่อนข้างที่จะยากใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าหากคุณนะครับผม ใช้ไอเทมเสริมเข้ามาด้วยก็ทำให้คุณมีโอกาสชนะได้แล้วก็เกียร์นะครับผมก็มี ส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับผมในการที่จะทำให้ Ranger คุณเทพนะครับบางคนนะครับผมมี Ranger เทพกับเกียร์ไม่ดีนะครับคุณก็จะแพ้ได้นะครับผมคุณก็จะก็คำนวณถึงเกียร์ด้วยนะครับแล้วก็คำนึงถึง Ranger ด้วยนะครับว่า Ranger คุณนั้นไหวหรือเปล่าครับเกียร์คุณนั้นดีหรือเปล่านะครับในส่วนนี้นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมในส่วนของเกียร์แล้วก็ในส่วนของ Ranger นะครับให้คุณพิจารณา Ranger คุณใหม่แล้วก็ให้คุณจัดทีมใหม่นะครับผมสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการจัดทีม Ranger นะครับผมก็ สามารถเข้ามาปรึกษาผมได้แล้วกันนะครับผมโดยการคอมเมนต์นะครับผมใต้ล่างคลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับคือแบบคลิปนี้ผมเปิดอิสระมากๆเลยนะครับไปคอมเมนต์ทุกอย่างเลยนะครับแนะนำแนวทางในการเล่น Line Ranger นะครับมีอะไรสงสัยสามารถถามกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วเราก็มั่นใจครับว่าจะมีผู้คนที่เล่นเกม Line Ranger ที่เห็นคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็จะเข้ามาช่วยกันตอบคอมเมนต์นะครับผมของพวกคุณแน่นอนนะครับคือเราช่วยกันนะครับผมสามัคคีกันนะเพราะไหนๆเราก็มาเดินเกมเดียวกันแล้วมาเล่นเกมเดียวกันแล้วนะครับผมเราก็จะเดินไปด้วยกันนะครับผมในการช่วยกันพัฒนาเกม Line Ranger ต่อไปนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ยอดดาวน์โหลดเกม Line Ranger ทำลายสถิติได้สวยงามมากๆเลยนะครับประมาณตอนนี้นะครับผม53 ล้านดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับแต่ก็มีดาวน์โหลดมาเพิ่มบ้างลบไปบ้างนะครับผมก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับไม่มีใครหรอกครับที่ เล่น Line Ranger ถาวรแล้วไม่เคยลบเลยนะผมมั่นใจครับว่าแต่ละคนก็ลบแบบผมนะครับผมก็เคยลบ Line Ranger ไปเช่นเดียวกันนะครับ นี่ผมก็โอเคผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครมีอะไรสงสัยนะครับอย่างที่บอกไปเลยนะครับสามารถเข้ามาคอมเมนต์สอบถามผมกันได้เลยนะครับถ้าผมมีเวลานะครับผมก็จะทยอยอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะทยอยตอบแล้วกันนะครับผมใกล้คลิปนี้นะขอไปคลิปเดียวก่อนแล้วกันนะครับผมในตอนนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นคอมเมนต์หลายๆคลิปคลิปอื่นๆของผมนะครับผมก็ไม่ไหวนะครับที่จะเข้าไปทำการตอบนะครับผมเพราะว่าเราบางคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็จะไม่เห็นนะครับบางคลิปแล้วก็จะไม่เห็นนะแต่ถ้าหากคุณมาคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับผมก็จะได้เปิดคลิปนี้คลิปเดียวซึ่งมันง่ายต่อการที่จะหาคอมเมนต์มาตอบนะครับผมมันง่ายกว่านะครับ นี่ผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมก็เลยเวลามา2 นาทีแล้วนะโอเคผมก็เอาไปว่านะครับผมก็ถึงแม้ว่าเราจะขึ้นเลเวลออก้ามาเกอร์72ไม่ได้ในคลิปนี้นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับอีกแค่นิดเดียวเราก็สามารถขึ้นได้แล้วนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆแต่ละคนเลยนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผมเข้ามาคอมเมนต์นะครับเข้ามา support แล้วก็ สนับสนุนผมมาเป็นระยะเวลากว่า2 ปีแล้วนะครับผมในการที่ผมได้เริ่มทำ YouTube มาจนถึงวันนี้นะครับผม อ่ะนะครับผมก็ไปว่าค่ะเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้กับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคนใหม่นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเช่นเดียวกันนะครับแล้วเรานะครับก็ ค่อยมาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมมาดูกันดีกว่านะครับว่าในคลิปหน้าในส่วนของเกม Line Rangers นะครับผมจะเข้ามาทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมในส่วนของเกม Line Rangers ผม TWS นะครับผมก็ จะขออนุญาตลาเพื่อนๆนะครับผมแต่ละคน จบ คลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายกับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ครับผมฝากติดตามนะ Channel TWS Channel ด้วยนะครับผมช่องนี้เฟี้ยวไปกดกันนะครับผม